แย่ง อืม
เตะตูด
อืม ไปเร็วช่วยขนของ
เตะตูดเลย
เร็ว
เร็วขึ้นไปเลยขึ้นไปช่วยเขาส่งของเรียงของเลยพี่เดียว
เร็ว เร็ว มาซื้อของมาให้เรา อืมอืมเอามันขึ้นรถเลยเดี๋ยวอุ้มมันขึ้นรถเลย
มานี่
เออช่วยเขาดิช่วยเขาเอานี่ เอายกช่วยเขา เออโอ้โห ช่วยเขาดิยกขึ้นเองเลย เป็น
มันไปช่วยหรือไม่ซ้
เหมือนจะ คุ้มค่าค่าแรงไหมวันเนี้ยหนูอะ ฮะ คุ้มไหม
ำอืม
อืมอืม
ลืมจอดรถมาข้างเป็นโยก แล้วก็เจ็บ
อ่าแย่งไอติมกันแล้วแย่งไอติมกันแล้ว
เออ โอ้โหเก่งอ่ะ
อืม